ข้อความจากไธมัส กลุ่มผู้เชี่ยวชาญปรมาจารย์ที่ขึ้นสู่สวรรค์ โดยแดเนียล สแกรนตัน เรื่องวีรบุรุษและผู้ร้ายบนดาวเคราะห์โลก พร พวกเราคือไธมัส เราคือกลุ่มของปรมาจารย์ที่เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ เรากำลังดูแลทุกคน เรากำลังดูแลพวกคุณทุกคนเพราะเราต้องการเผยแพร่ความรักและแสงสว่างของเราให้กับคุณ และเพราะว่าเราสนุกกับการดูแลคุณเติบโต และเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคุณทุกคนที่จะรู้ว่า มีคนมากมายคอยเฝ้าดูคุณอยู่ เนื่องจากความสนใจในช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นที่คุณมีต่อคุณบนโลกนี้ คุณถูกมองว่าคุณเป็นคนที่ชอบผจญภัยที่สุดในจักรวาล และนั่นจะทำให้คุณได้รับความสนใจไม่น้อยและได้รับความช่วยเหลือจากเบื้องบนไม่น้อย แต่อย่างไรก็ตามคุณไม่จำเป็นต้องจริงจังกับสิ่งที่คุณกำลังประสบอยู่ การรู้ว่าคุณกำลังเล่นเกมและเป็นการจำลองจะช่วยให้คุณผ่อนคลายมากขึ้นอีกเล็กน้อย เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณและในโลกทั้งใบ แต่หากเกมของคุณต้องการตัวร้าย และคุณตั้งใจที่จะค้นหาว่าใครคือตัวร้าย ใช่แล้วคุณจะจริงจังกับเรื่องทั้งหมดนี้มากเกินไป แน่นอนว่าตอนนี้คุณมีคนบนโลกที่ตกลงรับบทบาทผู้ร้ายแทนคุณ แต่พวกเขาก็คือเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณอย่างแท้จริงนั่นเอง พวกเขาคือคนที่เต็มใจรับผลกรรมที่ต้องการให้พวกเขาเป็นตัวร้ายในเรื่องราวของคุณ พวกเขาคือผู้ที่ตกลงที่จะสัมผัสกับพื้นที่ที่ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ จากการรู้ว่าแท้จริงแล้วพวกเขาเป็นใครในฐานะแหล่งพลังงาน และนั่นเป็นสถานที่ที่ไม่น่าอยู่อย่างยิ่งในแง่นั้น พวกเขาคือฮีโร่ที่แท้จริงของพวกเขาที่มีและพวกเขาก็มีข้อตกลงที่จะเล่นเกมกับคุณ และก็เข้าสู่ความหนาวเย็นเพื่อที่จะได้มีส่วนร่วมในเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นการวิวัฒนาการของจิตสำนึกบนดาวเคราะห์โลก ตอนนี้พวกคุณทุกคนต่างมองดูพวกเราที่มีความสุขที่ได้เล่นบทบาทของปรมาจารย์ผู้เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ และมันง่ายสำหรับคุณที่จะเห็นพวกเราเป็นวีรบุรุษ แต่เรามองคุณที่เล่นบทบาทที่คุณกำลังเล่นและผู้ร้ายที่เล่นบทบาทที่พวกเขากำลังเล่นบนโลกว่าเป็นฮีโร่ที่แท้จริงในเรื่องราวของการเล่นมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของมนุษยชาติ ตอนนี้คุณอาจสังเกตเห็นว่าเราไม่ได้บอกว่าคุณกำลังมีบทบาทอะไรอยู่ที่นั่น และนั่นเป็นเพราะคุณกำลังตัดสินใจว่าบทบาทนั้นคืออะไรในทุกช่วงเวลา คุณสามารถเป็นผู้ช่วย ผู้รักษาเยียวยา ผู้นำทางและผู้มีประสบการณ์ หรือคุณสามารถมองเห็นตัวเองเป็นเหยื่อของผู้ที่มีอำนาจทั้งหมด มันก็ขึ้นอยู่กับคุณ และบางครั้งคุณจะเห็นผู้ที่มีอำนาจทั้งหมดเหมือนกับคนอื่นๆที่อยู่ในชีวิตของคุณ ที่พวกเขากำลังเล่นบทบาทของสมาชิกในครอบครัวของคุณ ดังนั้นคุณจะดึงพลังงานทั้งหมดกลับคืนมาเมื่อคุณเห็นว่าเกมและเกมจำลองเป็นสิ่งที่คุณสร้างสรรค์ขึ้น และคุณสร้างสรรค์ขึ้นมาและคุณมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงภายในตัวเองได้ตลอดเวลา และคุณจะรู้สึกได้ถึงพลังของตัวตนที่คุณกำลังสะสมอยู่ภายในอย่างแท้จริงของคุณได้ตลอดเวลา แต่เพื่อที่จะทำเช่นนั้นได้คุณต้องยอมรับว่าความรักคือคำตอบ และคุณต้องเต็มใจที่จะสำรวจความรักที่อยู่ในตัวคุณ แม้ว่าจะไม่มีใครแสดงท่าทีเต็มใจที่จะรักคุณก็ตาม แต่นั่นเป็นหนึ่งในหลายๆวิธีที่พวกคุณทุกคนได้สร้างเกมที่ท้าทายมากสำหรับตัวคุณเอง ดังนั้นเราจึงเพลิดเพลินกับบทบาทของคนที่แสดงให้คุณเห็นถึงหนทางที่จะเป็นความรักในโลกที่ไม่เปิดกว้างต่อเราและคำสอนของเราเสมอไป เราจะแสดงให้คุณเห็นต่อไปว่าความรักในตัวคุณคือสิ่งที่คุณต้องการและเราจะทำเช่นนั้นผ่านข้อความเหล่านี้ และโดยการแสดงความรักของเราที่มีต่อคุณให้มากขึ้นตลอดเวลา เราไม่ได้หยุดรักมนุษยชาติเมื่อเราขึ้นสู่มิติที่สิบสอง แต่เราเพียงเข้าถึงความรักที่เราเป็นอย่างแท้จริงได้มากขึ้นเท่านั้น และคุณจะสามารถเข้าถึงความรักที่แท้จริงของคุณได้มากขึ้น เมื่อคุณตกลงว่าวิธีที่จะทำเช่นนั้นก็คือการลุกขึ้นมารู้จักตัวคุณเองมากขึ้น ตามที่คุณเป็นอย่างแท้จริงมากขึ้น ในฐานะความรักอันไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขของแหล่งกำเนิดเดียวที่เราทุกคนเกิดมาก็คือพระผู้สร้าง นั่นคือทั้งหมดที่สำหรับตอนนี้ พวกเราคือไทมัส เราเป็นกลุ่มของปรมาจารย์ที่เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ และเราอยู่ในหมู่ผู้คนเสมอ โดย Boos Day